ในสมัยอดีตการนานโพ้นมีพระราชาพระองค์หนึ่งซึ่งโปรดการเสเด็จประพาสป่าล่าสัตว์เป็นอันมากการล่าสัตว์เป็นเหตุให้พระองค์ต้องดันดนไปยังดินแดนต่างๆทุบแว่นแคว้นและในคราวหนึ่งของการเสเด็จประพาสป่าล่าสัตว์พระองค์ได้เสเด็จไปถึงริมฝั่งแม่น้ำกงขานาที่นั่นพระองค์ได้พบเห็นกับเรื่องประหลาดสิ่งที่พระองค์พบกลับเป็นสตรีนางหนึ่ง ที่ปรากฏตัวขึ้นราวกับเป็นภาพแห่งความฝันเรือนร่างของนางที่ยืนอยู่บนริมฝั่งแม่น้ำคงคายสวยสะดงดมและมีสีผิวเปล่งประกายประดุดทองคำฉาดาตัวเปล่งรัศมีออกมาทั่วเรือนร่างดวงตาของนางกลมโตและเย้าวยวนเป็นอันมากผมของนางซึ่งกำลังถูกจัดแต่งด้วยมือของนางก็ยาวสลวยเป็นเงาหมัน ไม่ต่างจากพระราหูกำพยพพยามจะกลืนกินพระจันทร์พระราชายืนประทับนั่งดูนางผู้นั้นราวกับจะดื่มกินนางเข้าไปทั้งหมดด้วยสายตาของพระองค์สําหรับพระองค์แล้วภาพที่เห็นไม่ต่างจากนางอับสรบนฟากฟ้าลงมาสู่แดนดินเพื่อให้พระองค์ได้เห็นและชื่นชมแต่เพียงผู้เดียวพระองค์เสด็จพระราชดำเนินเข้าไปใกล้บริเวณที่นางคนนั้นยืนอยู่ นใดนั้นนางก็หันกลับมาทางที่พระองค์เดินเข้าไปเพราะได้ยินเสียงและจ้องมองมาที่พระองค์และนั่นทำให้พระราชาได้เห็นความสวยสดงดงามราวกับเทธิดาของนางคนนั้นอย่างต็มตาและพระองค์รู้ได้ในทันทีเมือ่อนางมองมาที่พระองค์ว่านางก็สนใจพระองค์เช่นเดียวกับที่พระองค์พึงใจนางเช่นการพระราชาเสด็จพระดปราช,าชานเข้าไปใกล้อีกและจู่โจม ด้วยการจับมือของนางมากุมไว้ในมือของพระองค์ก่อนจะตรัสว่านางช่างสวยเหลือเกินข้าอยากให้นางมาอยู่กับข้าข้าชื่อว่าสานตนุเป็นพระราชาแห่งแคว้นกุรุข้ารักนางตั้งแต่แรกพบและข้าคงไม่สามารถมีชีวิตได้อีกต่อไปโดยปราศจากนางนางยิ้มตอบรับก่อนพูดว่า ทันทีที่ข้าเห็นท่านข้าก็รู้แล้วว่าข้าต้องเป็นของท่านข้าจะต้องเป็นราชินีของท่านแต่ข้ามีเงื่อนไขต้องบอกกับท่านก่อนว่าท่านจะต้องตามใจในเรื่องที่ข้าถามทุกอย่างและทุกเวลาเมื่อไรก็ตามที่ท่านไม่ตามใจข้าแล้วละก็เมื่อนั้นข้าก็จะจากไปและไม่กลับมาหาท่านอีกเลยเมื่อนางพูดเช่นที่ว่าพระราชาสารตนุตนุก็กรีบตกปารับคำโดยไม่คิดอะไร และพาตัวนางไปยังกรุงฮัสตินาปุระแม้ว่าจะเป็นการดูดตัดสินใจของเท้าสาตนุก็จริงแต่ว่านางผู้นั้นก็เป็นภรรยาในอุดม,มคติเป็นคู่ชีวิตในทุกๆด้านและยังสร้างความพึงพอใจให้ไม่ว่าจะเป็นความสวยะดงดางความน่ารักคำพูดทางจะอันไพ้รและยังมีคุณสมบัติอันโดดเด่นอีกนานัประกาศและทังให้พระราชาสารนุตนุแทบ จะไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปยาวนานแค่ไหนเมื่อได้อยู่กับนางสำหรับชื่อของนางผู้นี้ก็คือคงคาทำให้เท้าสารตนุกับนางคงคาเทวีถึงตกลงตรงใจได้เร็วขนาดนี้เพราะว่าความสัมพันธ์ดั้งเดิมระหว่างเท้าสารตนุกับนางคงคาเทวีผู้นี้แท้ที่จริงแล้วต้องย้อนกลับไปในอดีตชาติของคนทั้งคู่เพราะเท้าสารน,นุในอดีตชาติเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ซึ่งได้ล่งเกิด เจ้าแม่คาในระหว่างการชุมนุมของเทวดาโดยมีพระพรหมเป็นประธานว่ากันว่าในระหว่างการประชุมครั้งที่ทำให้เกิดเรื่องนั้นเกิดพายุรุนแรงพัดจนเสื้อผ้าอาภร์ของเจ้าแม่คงคาหลุดปลิวเผยให้เห็นท่อนบนของร่างกายเท้าสารตนุกซึ่งเป็นเทพในเวลานั้นเผยไผ่ต่อให้ตันหาราคะครอบงามได้จ้องมองไปที่ทรงอกของเจ้าแม่คาอย่างตั้งใจและหลงไหลผลก็คือถูกสาด ให้ต้องมาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์เพื่อให้แก้ไขปรับปรุงตัวเองแต่ในช่วงเวลาอันน่าพิศวงนั้นเจ้าแม่คงคาเองก็เกิดความรู้สึกสเสน่หากับเทพเทวดาที่เกิดมาหลงในรูปร่างของนางเช่นกันเพราะฉะนั้นในเวลาต่อมาเมื่อเจ้าแม่คาได้รับปากรับคำกับเทวดาคณะหนึ่งที่ต้องมาเกิดในโลกมนุษย์และขอให้เจ้าแม่คารับเป็นพระมารดาในโลกมนุษย์ เจ้าแม่ขาจึงเลือกเท้าสานตุซึ่งก็คือเทวดาที่ต้องคำสาดของพระพรจากสวรรค์มาเกิดในโลกมนุษย์นั่นเองเพราะต่อไปนี้การใช้ชีวิตระหว่างเท้าสานตุกับพระนางคงคาเทวดาเนินต่อไปอย่างหวานชื่นในที่สุดพระนางคงคาได้ตั้งคอร์ร่ามาถึงตอนนี้พระราชาสานตุตนุก็ยิ่งมีความสุขสมหวังเพิ่มมากขึ้นไปอีกพระองค์จะมีรัชทายาทสืบทอดพระราชสมบัติ และเมื่อทราบว่าพระนางคุงคาให้กำเนิดพระโอรสพระองค์ก็ยิ่งสมหวังมากขึ้นไปอีกในวันที่พระนางคุงคาให้กำเนิดพระโอรสนั้นเมื่อเท้าสานตนุทรากก็รีบเสด็จไปยังที่ประทับแต่ได้รับแจ้งจากบรรดานางกำนันว่าพระนางคุงคาไม่ได้อยู่ในที่ประทับแต่กำลังเสด็จไปยังริมแม่น้ำคุงคาพร้อมกับอุ้มพระโอรสที่เพิ่งเกิดไป ด้วยเท้าสาตนุกไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นพระองค์จึงรีบตามไปที่แม่น้ำคงคาและเมื่อตามไปถึงสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าเป็นเรื่องที่พระองค์แตกตื่นขวัญเสียเป็นอันมากเพราะพระนางคงคาอันเป็นที่รักของพระองค์ได้โยนพระโอรสที่เพิ่งจะคลอดออกมาลงไปในแม่น้ำที่สำคัญก็คือใบหน้าของพระนางคงคาในตอนนั้น ที่ติดตาติดใจเท้าสารตนุกไปอีกนานก็คือเป็นใบหน้าที่แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกที่สามารถสลัดภาระอันหนักซึ่งในใจออกไปเสียด้วยในตอนแรกพระองค์คิดจะถามถ่ายว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ต้องหยุดชะงักเพราะนึกถึงคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ว่าจะไม่ถามในเรื่องอะไรที่นางทำไปและจะไม่โกรธไม่เกลียดในสิ่งที่นางทำลงไปเช่นกันเพราะ ถ้าหากถางขึ้นมาก็เท่ากับเป็นการละเมิดข้อตกลงและนั่นหมายความว่าพระนางคงคาจะไม่อยู่กับพระองค์อีกต่อไปเรื่องน่าเศร้ายังมีต่อไปว่าเหตุการณ์ที่พระนางคงคาตั้งทันทอดพระโอรสและนาพระโอรสองค์น้อยที่มีอายุเพียงแค่วันเดียวไปทิ้งแม่น้ำคงคา ยังเกิดขึ้นสามครั้งแล้วครั้งเล่าถึงเจครั้งด้วยการเท่ากับว่าพระโอรสของพระราชาสานุตพระองค์เกิดมาดูโลกได้เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นและแล้วก็ต้องตายด้วยน้ำมือของแม่ที่ให้กำเนิดทุกครั้งที่เกิดเรื่องขึ้นมาพระราชาสานุตนุก,ก็กล้ามกลืนฝืนทนได้แต่เงียบกิบไม่พูดอะไรสำหรับเท้าสารตอนุแล้วพระนางคงคามีความหมายต่อพระองค์มาก แต่ความประสงค์ที่ต้องการจะมีรัฐทายาทสืบทอดบัลังกลับมีพลังเหนือกว่าความรักที่พระองค์มีต่อพระนางคงคาและพระองค์รู้ว่าตราบใดที่ปัญหาเรื่องรชาชทายาทยังไม่บรรลุตราบนั้นพระองค์ก็ยังไม่มีความสุขอย่างแท้จริงแต่พระองค์ก็อดทนและเงียบกริบไม่ยอมถามไถ่อะไรกับพระนางคงคาแม้จะรู้สึกขมขืนสักเพียงใดและเวลาก็ผ่านไปตามที่ มันต้องผ่านไปแต่พอมาถึงเหตุการณ์เมื่อพระโอรสองค์ที่แปดกำเนิดดูเหมือนว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะหลังจากให้กำเนิดพระโอรสองค์นี้พระนางคงคาก็เสด็จไปยังริมฝั่งแม่น้ำคงคาเหมือนกับที่เคยเสด็จไปตอนให้กำเนิดพระโอรสทั้ง7ของพระองค์ที่ผ่านมาและพระนางคงคาก็เตรียม จะโยนทระโอรสลงไปในแม่น้ำคงคาครั้งหนึ่งพระราชาสารตนุตนุไม่กลา้าตรัสอะไรออกมาแม้จะเต็นไปด้วยความขุ่นเคืองและเศร้าใจเป็นอันมากพระองค์ตามเสด็จพระนางคงคาไปและขอร้องให้พระนางคงคาหยุดยั้งการกระทำพระองค์ตรัสตำหนิการกระทำของพระนางคงคาอย่างรุนแรงและนี่เป็นครั้งแรกและคงจะเป็นครั้งเดียว ที่พระองค์ละเมิดข้อตกลงที่มีไว้ก่อนหน้านี้พระองค์ตรัสทางพระนางคงคาว่านี่มันเป็นการกระทำที่ผิดมนุษย์มนามีใช่หรือข้าไม่สามารถทนรับเรื่องแบบนี้ได้อีกต่อไปแล้วคนที่เป็นแม่จะทำอะไรกับลูกของตัวเองได้ไรากาศขณะน,นี้ได้ยังไงกันท่านทำแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไรนี่มันไม่ต่างอะไรจากการปิดเกสร ดอกไม้ก่อนที่มันจะมีโอกาสได้บานผลิดออกออกผลด้วยซ้ำไปค่าขอละขอโอรสให้ค่าสักองค์หนึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าไม่เคยขออะไรเจ้าเลยแต่ครั้งนี้ข้าไม่สามารถนิ่งเงียบแล้วปล่อยให้ท่านทำอะไรตามอำเภอใจได้อีกต่อไปแล้วเรื่องอันแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นทันทีเมื่อพระราชาสานุชขึ้นมาเพาะแทน ที่พระนางคงคาจะโกรธแตกกลับมีรอยยิ้มอันแปลกประหลาดออกมาแทนมันเป็นการยิ้มที่ปนระคนระหว่างความสุขและความเศร้าแบบบอกไม่ถูกก่อนที่พระนางจะตรัสก,กับพระราชาสานุตนุดด้วยคำพูดอันอ่อนโยนว่า ท่านผู้เป็นสามีที่รักยิ่งของข้าบัดนี้ได้เวลาที่ข้าจะต้องลาจากท่านไปแล้วท่านได้ละเมิดสัญญาที่เคยให้กับข้าไว้ข้าจะต้องไปจากที่นี่ในบัดดลสำหรับลูกชายของเราคนนี้จะมีชีวิตต่อไปข้าจะเลี้ยงดูด้วยตัวข้าเองและจะส่งคืนให้ท่านเมื่อเวลาอันเหมาะควรมาถึงข้าจะเรียกลูกของเราคนนี้ว่าเทวพัทและเขาจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าคังเคยะ เมื่อได้ยินได้ฟังคำพูดของพระนางคงคาเช่นนั้นพระราชาสัต์ตนก็ตกตะลึงและเต็มไปด้วยความเศร้าโศกแบบไม่เคยมีมาก,ก่อนพระองค์รู้ดีว่าคงไม่สามารถทำตามที่พระนางคงคาบอกได้ทั้งหมดพระองค์รู้แต่เพียงว่าผู้หญิงที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพระองค์อันมีนามว่าคงคาคนนี้กำลังจะจากพระองค์ไปชั่วชีวิต และที่เป็นเช่นนั้นก็เป็นเพียงเพราะพระองค์ไปถามว่าทำไมนางต้องฆ่าลูกชายคนที่แปดเพือพระองค์มองจ่องพร้อมด้วยแววตาของร้องอ้อนวอนให้เห็นใจก่อนจะตรัสออกมาเป็นคำพูดว่าเจ้าทำเช่นนี้กับข้าได้อย่างไรเจ้าไม่เห็นหรือว่าชีวิตของข้าผูกพันกับเจ้าขนาดไหนและข้าคงไม่สามารถมีชีวิตต่อไป โดยปราศจากเจ้าได้ข้าขอร้องเจ้าขอร้องอย่าได้ทิ้งข้าไว้และจากข้าไปแบบนี้เลยคงคาเทวีเจ้าก็เคยรักในตัวข้าในนามของความรักที่เรามีต่อกันข้าขอให้เจ้าโปรดเห็นใจข้าและอย่าจากข้าไปแบบนี้เลยเมื่อพระราชสารตนุถขอร้องพระนางคงคาผู้เป็นพระมเหสีพระนางคงคาซึ่งในแววตาอันงดงามสุขใสมีความเจ็บปวดซ่อนเร้น อยู่ได้กล่าวตอบกับพระองค์ว่าป้อสามีผู้เป็นที่รักหญิงของค่าท่านไม่เข้าใจเลยหรือว่าที่ข้าต้องจากไปก็เพราะว่าข้าต้องไปข้าคือเจ้าแม่ขาคข้าอยู่ ในสวรรค์ลและด้วยเหตุที่ข้าต้องคำสาปเลยทำให้ข้าต้องมาใช้ชีวิตอันไม่เป็นอมตะแบบมนุษย์ในโลกใบนี้สำหรับท่านเองข้าอยากจะบอกว่าท่านเองเคยเป็นพระราชาอนันมีพระนามว่ามหาอภิษ์ผู้ยิ่งใหญ่ในชาติที่แล้วและเมื่อสิ้นพระชนได้เสด็จขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เพื่อเสวยผลบุญแต่ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ท่านอยู่ในราชสามนักของพระอินทร์บน สวรรค์ข้าเองก็ได้ไปเฝ้าพระอินทร์ด้วยในต่อ อนนั้นท่านได้จ้องมองมาที่ข้าด้วยความสเสน่หารันและข้าเองก็เกิดความสเสน่หาตอบอยากจะเป็นของท่านด้วยแต่ว่าพระผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ไม่ประสงค์เช่นนั้นข้าจึงต้องจุติมาเกิดในโลกมนุษย์และเป็นพระมเหสีของพ่อราชามหาอภิษักซึ่งมาจุติเกิดเป็นเจ้าชายสารตนในฐานะพระโอรสของท้าวประทีปพระราชผู้ยิ่งใหญ่แคว้นกุรุด้วยเหตุนี้จึงทําให้ชีวิตรัก ของเราสองคนที่ไม่สมประสงค์ในสวรรค์ได้กลายมาเป็นความจริงในโลกมนุษย์ท่านผู้เป็นสามีแห่งข้าเรามีความสุขร่วมกันชั่วระยะเวลาอันยาวนานพอสมควรบัดนี้เวลาแห่งความทรงจำอันหวานชื่นของเราหมดลงแล้วอย่าไปฝืนพลังแห่งสายทางของการเวลาหรือเรื่องอันใดที่มันจะต้องเกิดมันก็ต้องเกิดไม่แต่เพียงท่าน หรือค่าแม้แต่บรรดาเทพเทวดาบนสวรรค์ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันคำอธิบายของพระนางคงคาทำให้พระราชาสานุตนุกเกิดอาการงวยงงกับคำพูดของพระนางคงคาเป็นอันมากก่อนจะตรัดตอบกลับไปว่าแต่ข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมท่านถึงต้องฆ่าลูกชายทั้งเจ็ของเราหรือว่า นั่นเป็นส่วนหนึ่งของคำสาบด้วยมาถึงบัดนี้เจ้าแม่คงคาก็ตรัดตอบว่า ใช่ลูกๆทั้ง8ของเราคือเทพคณะวสุซึ่งล้วนแต่ถูกสาบให้ต้องจุติมาเกิดในโลกมนุษย์ด้วยและข้าเคยให้สัญญากับคณะเทพ,พวสุเอาไว้ว่าข้าจะรับหน้าที่เป็นผู้ให้กำเนิดในโลกมนุษย์และจะปลดเปลื้องความทุกข์ที่จะต้องอยู่ในโลกมนุษย์ให้ทันทีเมื่อจุติลงมาเกิดแต่สำหรับเทพพองที่8ของคณะเทพ,พวสุองค์นี้ถูกสาบให้ต้องมีชีวิตในโลก มนุษย์ยาวนานชั่วชีวิตหนึ่งด้วยเหตุนี้จึงต้องมีชีวิตต่อไปไม่ตายในทันทีแล้วไปเกิดแบบที่ว่าได้แบบฉับพลันทันทีในสวรรค์เรื่องนี้ท่านไม่ควรจะต้องมีความทุกโศกอันใดข้าจะให้รัชทายาทแก่ท่านและข้าจะเป็นคนดูแลให้เองพระโอรสองค์นี้จะได้รับการอบรมสั่งสอนเพื่อให้มีความสามารถเหมาะสมกับบทบาท ที่จะต้องเป็นไปในอนาคตนั่นก็คือการเป็นรัชทายาทของราชวงศ์กูระอันยิ่งใหญ่เรื่องราวในโลกมนุษย์นั้นเมื่อไรก็ตามที่ภาพแห่งมายาได้ถูกลบล้างออกไปเมื่อนั้นดวงตาของคนเราก็จะเห็นความเป็นจริงต่างที่มันเป็นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้เห็นจะยอมรับความจริงตามที่เป็นได้ในทันทีเพราะว่าดวงตาของมนุษย์เรานั้นไม่แข็งแกร่งพอที่จะมองเห็นความจริง ในกรณีของพระราชาสารตนุตนุก็เช่นกันสำหรับพระนางคุงคาซึ่งอยางรู้ความจริงว่าตนเป็นคงคาเทวีหรือเจ้าแมกังคาจากสวรรค์เพราะฉะนั้นจึงไม่สองอาศัยกับการที่พระองค์มาเป็นพระมเหสีของท้าวสารตนุเพราะรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องที่รับปากเทพธนวสุเอาไว้ไม่แต่เพียงแค่รู้แต่ยังเข้าใจความเป็นไปตั้งแต่ต้นจนจบ แต่พระราชาสารตนุตนุซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาและไม่ได้อย่างรู้ฐานะคือในโลกมนุษย์ของตนนั้นพระองค์ไม่แข็งแกร่งเข้มแข็ง,ขง,ขงพอที่จะแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ดังกล่าวได้อันที่จริงแล้วในพระทัยของพระองค์เอง,เองต่างหากที่ไม่สามารถยอมรับกับความเป็นจริงดังกล่าวได้พระองค์ตะลึงละลานกับความพลิกผันที่เกิดขึ้นจนพูดอะไรไม่ออกโดยเฉพาะเมื่อได้ยิน เรื่องราวที่เจ้าแม่คงขาเล่าให้ฟังทั้งหมดเรื่องที่เกิดขึ้นมันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่พระองค์จะรับได้เพราะสิ่งที่พระองค์เห็นและเข้าใจได้มีเพียงสองสิ่งเท่านั้นคือหนึ่งบัตรนี้เจ้าแม่งังคาพระมเหสีของพระองค์จะจัดไปช่วยนิรันดรและสองบัตรนี้พระองค์มีพระโอรสซึ่งต่อไปจะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์แต่สำหรับเจ้าแม่ขาแล้วเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจจิตใจขอ ท้าวสารตนุได้เป็นอย่างดีในท้ายที่สุดเจ้าแม่ขาก็ตรัสกับพระราชสารนุตนุษด้วยความรู้สึกสุดจะสงสารด้วยวาจาอ,อ่อนหวานนุ่มนวลว่าท่านผู้เป็นที่รักแห่งข้าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจต่อไปอีกเลยข้าจะดูแลลูกของเราคนนี้ให้ดีที่สุดต่อไปเขาจะต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่และจะยิ่งใหญ่เหนือกว่าทุกคน ในราชวงศ์เการบซึ่งสืบเชื้อสายมาจากพระจันทร์ในนามจันทรวงร์ด้วยขออธิบายเพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องราวของเทพบนสวรรค์คณะหนึ่งที่เรียกตัวว่าคณะวะสุเพราะสมาชิกคนหนึ่งของเทพคณะนี้ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น แปดองนั้นจะมามีบทบาทสำคัญในเวลาต่อมาเรื่องของเรื่องก็คงเริ่มต้นจากการเดินทางท่องเที่ยวไปในบนสวรรค์ของเทพคณะนี้ซึ่งมีภรรยากันทุกคนเวลาไปไหนก็จะยกขบวนกันไปทั้ง16อมค์และในการเดินทางท่องเที่ยวคราวหนึ่ง ก็ได้เดินทางไปยังบริเวณใกล้ๆที่มีอาสมของฤาษีคนส0 0พันสาตั้งอยู่และหนึ่งในอาสอมราศีก็คืออาสมของฤาษีวสิทธิ์ถือว่าเป็นฤาษีที่มีฐานะสูงมากและยังครอบครองงอของวิเศษเอาไว้หลายอย่างแต่ที่วิเศษสุดก็คือการเป็นเจ้าของแม่โคที่ชื่อว่านันทีนีซึ่งเป็นโควิเศษหรือโคสารทัตนึก ในแง่ที่ต้องการนั้นนมเท่าไหร่ก็ให้ได้ตามที่เจ้าของต้องการแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือน้ำนมของแม่โคนันที่มีนั้นใครได้ดื่มจะมีอายุยืนยาวถึง1,000ปีเรื่องของเรื่องก็คงไม่มีปัญหาอะไรถ้าหากว่าภริยาของเทพในคณะวะสุคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่า ทายุจะไม่เกิดความอยากเล่นแม่คนันที่มีหวังว่าจะได้น้ำนมไปให้เพื่อนบ้านได้ดื่มกินนางได้รบเร้าให้เทพทายุอันหมายถึงเทพที่อยู่ในสวรรค์หรืออากาศช่วยนำโคนันที่มีไปไว้ที่บ้านของนางแม้ทายุจะรู้ว่าไม่เหมาะควรแต่ก็ทนการรบเร้าไม่ไหวองค์ทางพร้อมกับไป แตกความแตกฤอสีวสิทธิ์รู้เข้ารีบกลับมาจับตัวได้ทั้งหมดก่อนจะบริภาทว่าเป็นเทวดาเสียเปล่ายังอาจขโมยทรัพย์สินของคนอื่นเพราะฉะนั้นจึงขอร้องให้เพื่อนเทวดาในคณะวงที่เหลืออีกเจ็ดองร่วมปฏิบัติการขโมยวัวศักดิ์สิทธิ์เลือกเอาตอนที่ฤๅษีวสิทธิ์ออกไปเก็บผลไม้ในป่าไม่ได้อยู่ที่อาสอ สมควรถูกลงโทษฐานหนักด้วยฤทธิ์ของตบัติที่ปากเทนเทียนมาอย่างแก่กล้าหรือสีวสิทธิ์สาสตร์ให้เทวดาธนาวะและพอรรยาไปเกิดบนโลกมนุษย์เพื่อใช้กรรมที่ก่อขึ้นทิ้งแต่แยกแยะโทษออกเป็นสองระดับสำหรับตัวการคือเทพยุนั้นหนักกว่าใครเพื่อนคือต้องจุติไปเกิดเป็นมนุษย์และเสเีวยชีวิตอันยากลำบากเยี่ยงมนุษย์หนึ่ง ทั่วชีวิตเต็มๆส่วนที่เหลืออีกเจ็ดองค์นังโทษเบาเพราะเป็นแค่ตัวประกอบก็เพียงแต่ให้จุติดไปเกิดในโลกมนุษย์แต่ไม่ต้องอยู่ชดใช้เวรกรรมถึงช่วงชีวิตหนึ่งการจุติดไปเกิดบนโลกมนุษย์ของเทพนวสุก็ไปสัมพันธ์เชื่อมโยงกับเจ้าแม่คงคาเพราะเทพคณะนี้ไปขอร้องว่า ต้องการจะไปเกิดในคันของนางซึ่งก็ประสบปัญหาต้องไปเกิดในโลกมนุษย์เหมือนกันเจ้าแม่คาก็รับปาและเรื่องก็ดําเนินไปตามนั้นโดยเทพคณะวสุเจตองค์ที่เป็นตัวประกอบเมื่อจุติไปเกิดก็ตายแล้วกลับมาเกิดในสวรรค์ใหม่ทันทีสุง คนที่8คือเททยุที่ต้องชดใช้กรรมก็คือพระโอรสของพระราชสารานุนุกับเจ้าแม่คงคาที่มีชื่อว่าเทวพัทหรือทางเทยะและต่อไปจะได้ชื่อใหม่ว่าพิสมันนั่นเองดื่่ดังกับภาพสุดท้ายของคงคาเทวีที่จะไปพร้อมกับพระโอรสองค์ที่8ปบัดนี้พระราชสารานุนุกผู้เปรียบเสมุนคนมีชีวิต ที่หัวใจแตกสลายไปเรียบร้อยแล้วพระองค์ต้องทนมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างโดดเดียวและเหาเปล่าเปลี่ยวเป็นที่สุดในที่สุดเจ้าแม่คาก็จกไปเท่าสารนุนั่งจมอยู่กับความจริงอันเจ็บปวดอยู่เป็นเวลานานสองนา